สวัสดีครับพบกับผม Bggaro รีวิวนะครับผมวันนี้ผมขอรีวิวในรูปแบบของแนวตั้งนะครับผมอันนี้ก็คือกระบอกน้ำเก็บอุณหภูมินะครับผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ นี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางกันลื่นนะครับ ลักษณะนะครับผมเนี่ยถ้าเราเคาะนะครับก็จะพบว่าเป็นโลหะนะครับผม นะเพราะผมก็ทำร่วงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมเห็นไหม สีลอกแล้วก็มีบิ่นเล็กน้อยนะครับก็จะพบว่าเป็นสีเงินเงินอยู่ภายในนะก็คือเป็นกระบอกโลหะนั่นเองนะครับผม ในส่วนของฝาปิดนะครับก็จะมี ตัวยึดติดมาให้ด้วยนะครับกันฝาหายนะฮะ เปิดออกมานี่นะครับก็จะมีในส่วนของ นะเอาไว้สำหรับใส่ชานะครับใส่ถุงชานะครับประมาณนั้นนะฮะ เก็บอุณหภูมิได้ทั้งความร้อนความเย็นนะครับผมกระบอกก็มีความใหญ่พอสมควรนะครับ ซึ่งผมเอาไปลองใช้มาแล้วสองทริปนะครับผม ก็พบว่าเก็บอุณหภูมิได้ดีทีเดียวนะครับโดยผมเนี่ยจะเน้นไปที่ น้ำเย็นนะครับก็เย็นนะครับผม ผมใส่น้ำเย็นที่แช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่ตอนประมาณ ก่อนเดินทางนะครับผม คือตั้งแต่เช้าเลยแต่ว่าพอถึงประมาณหกโมงเย็นก็ยังเย็นอยู่นะครับ นะใช้ดีทีเดียวนะครับกระบอกค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับตัวนี้เห็นไหม ใหญ่นะครับ ทรงสูงตอนแรกก็คิดว่าขนาดจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ นะครับผม นะก็เหมาะสำหรับพกพาเดินทางนะครับ โอเคถ้าสนใจสั่งซื้อก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม